ต่างชาติสงสัยทำไมคนไทยใช้ช้อนกับส้อมกินข้าว ไม่ได้ใช้ตะเกียบอย่างที่เข้าใจ มาไทยครั้งแรกก็ตกใจ คิดว่าไทยจะเหมือนกับจีนเกาหลีและญี่ปุ่น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน C Comment ใครอยากดูคลิปยาวแบบไม่มีโฆษณาคั่น แอดขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบเก้า บาท หรือเดือนละ หกสิบเก้า บาท ก็ดูเพลินได้แบบไม่มีโฆษณาคั่น และพิเศษสุด โปร YouTube Premium แบบจัดเต็มทีเดียว สอง ปี แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม อย่าลืมบอกด้วยล่ะว่ามาจากช่อง C Comment จะได้รับบริการสุดพิเศษไปเลย สวัสดีครับทุกคนต่างชาติก็สงสัยว่าคนไทยเนี่ยใช้ช้อนกับส้อมกินข้าว ฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าคนเอเชียก็ต้องกินข้าวด้วยตะเกียบกันสิ เพราะในสายตาชาวต่างชาติโดยเฉพาะฝรั่งตะวันตกเนี่ย เอเชียตะวันออกหรือว่าเอเชียเนี่ยก็ต้องใช้ตะเกียบกินข้าวเหมือนกัน แต่พอมาไทยครั้งแรกเนี่ยแล้วก็เห็นว่าเราเนี่ยใช้ช้อนกับส้อมก็กลายเป็นว่าว้าวเลย ทำไมไม่เหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านกันล่ะเนี่ย แล้วทำไมคนไทยเขาถึงกินแบบนี้การกินข้าวสวยล้วนด้วยตะเกียบเนี่ยอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าจะคีบได้ยากตกหล่นง่าย ช้อนกับส้อมเนี่ยช่วยตักกันดีกว่าและจะได้เต็มคำด้วย ตักพร้อมกับแกงหรือว่าน้ำซุปที่ราดข้าวก็จะได้สะดวกง่าย ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ ไทยก็นิยมใช้มือกินข้าว โดยเฉพาะในภาคกลางและภาคใต้ในช่วงรัชกาลที่สี่และห้า ไทยก็ได้ติดต่อกับตะวันตกมากขึ้น ก็จึงรับเอาวัฒนธรรมการใช้ช้อนกับส้อมมาแทนการใช้มือ โดยปรับให้เข้ากับวิถีคนไทย โดยส้อมเนี่ยก็ถูกใช้เขี่ยและดันอาหารขึ้นช้อน แทนที่จะเอาส้อมเข้าปากแบบฝรั่ง ก็กลายเป็นเอกลักษณ์จนถึงทุกวันนี้เลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันดีกว่าว่าเขานั้นจะคิดกันอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับ โลกควรจะเรียนรู้วิธีการใช้ช้อนและส้อมแบบไทยนะ มีประสิทธิภาพมาก เรียบร้อย สะอาดและรวดเร็วมากด้วย ฉันหัวเราะทุกครั้งเลยไม่เห็นว่าชาวต่างชาติอะมายกจานและตักเศษอาหารด้วยส้อมคอมเมนต์ต่อมาก็มาตอบคำถามของชาวต่างชาติที่สงสัยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกินอะไรนะ ถ้าเรากินแกงกับข้าวก็ใช้ช้อนกับส้อมมันก็ดี แต่ถ้าเรากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าหมูกระทะเราอาจจะใช้ตะเกียบหรือว่าใช้ช้อน แต่ว่าบางคนน่ะเขาก็ใช้ช้อนหรือว่าส้อมเหมือนกันชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ฉันย้ายมาที่เนี่ยฉันก็แทบไม่เคยได้ใช้มีดอีกเลยคอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยหรอก แต่ว่าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งประเทศอ่ะ เขาก็กินแบบนี้เหมือนกัน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาเขาก็เห็นด้วยเลยนะครับใช่แล้วแหละแล้วคนฟิลิปปินส์ล่ะหายไปไหนเราก็เป็นเหมือนคนไทยนั่นแหละเราใช้ช้อนกับส้อมเหมือนกันพี่ชาย คอมเมนต์ต่อมาเป็นคนไทยก็มาเสริมเรื่องการใช้ช้อนกับส้อมนะครับฉันคิดว่าการใช้ช้อนกินอาหารนะมันสะดวกกว่าการใช้ส้อมแบบชาวตะวันตกนะถ้าชาวตะวันตกลองมาใช้ชีวิตในเมืองไทยนะพวกเขาก็จะเข้าใจเพราะว่าอาหารไทยนะมันคือแกงและก็ข้าว คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวอาเซียนก็ได้มาแซวฝรั่งเคยไปแต่เมืองไทยหรือไงเนี่ยแค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อะเพราะว่าประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่ะเราก็ใช้ช้อนกับส้อมกินข้าวหมดนั่นแหละ หลังจากนั้นเนี่ยชาวอเมริกันก็ได้มาตอบนะครับใช่แล้วฉันเคยไปแต่เมืองไทยเท่านั้นและปกตินะฉันก็จะชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่พวกเขาน่ะทำต่างจากเราที่อเมริกาเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ก็ได้มาเสริมในสิงคโปร์น่ะแล้วก็กินแบบนั้นเหมือนกันเลยสำหรับอาหารบางประเภทมันสะดวกและมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะนะข้าวบนจานน่ะควรจะกินด้วยส้อมและช้อนนี่แหละมันดีสุด คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับฉันเป็นคนอเมริกันนะแล้วก็ได้เปลี่ยนมาใช้ระบบแบบประเทศไทยแล้วซึ่งมันก็ได้ผลที่ดีกว่าจริงแต่ว่าก็ทำให้ครอบครัวของฉันในอเมริกาเนี่ยวุ่นวายกันมากฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาก็เป็นชาวต่างชาติเช่นเดียวกันเขาก็มาเสริมเรื่องนี้เลยตอนนี้ฉันก็ทนไม่ได้เลยเวลาเห็นคนพยายามกินข้าวด้วยส้อมเนี่ย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็เห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วตอนนี้ฉันก็กินอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีช้อนกับส้อมเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาก็พูดได้น่าสนใจเลยนะครับนั่นแหละที่ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคนอเมริกันควรจะเป็นคนอังกฤษใช่ไหมและคนไทยที่เรียนรู้มารยาทบนโต๊ะอาหารมาจากแบบอังกฤษเนี่ยทำไมคนอเมริกันส่วนใหญ่หรือว่าฝรั่งเนี่ยเขาถึงไม่รู้จักช้อนกับข้าวกันล่ะเนี่ย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวนะครับเมื่อคืนก็ไปเดทกับสาวไทยคนหนึ่งมาแล้วก็สังเกตเห็นว่าเธอก็ทำแบบนั้นเหมือนกันตอนแรกก็นึกว่ามีแค่เธอนั่นแหละที่มันกินแบบนั้นน่ะโอ้โหที่ไหนได้คนไทยก็กินนี่หว่า คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดถึงลักษณะอาหารไทยนะครับอาหารไทยส่วนใหญ่นะมีการหั่นเนื้อสัตว์และผักเอาไว้แล้วไงดังนั้นน่ะเราก็จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มีดเวลาทานอีกทั้งช้อนก็ยังสะดวกกว่าการตักข้าวด้วยส้อมอีกด้วย คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริมนะครับเราแค่ใช้สามัญสำนึกก็เห็นได้ชัดเลยว่าส้อมมันตักข้าวไม่เก่งไงฉันไม่เข้าใจเลยว่าชาวต่างชาติถึงใช้ส้อมตักข้าวตลอดเวลามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย คอมเมนต์ต่อมาก็มาพูดในมุมมองของฝรั่งนะครับสำหรับคนไทยหรือว่าคนเอเชียก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก เพราะว่าเราน่ะกินข้าวกันส่วนใหญ่ ฝรั่งหรือว่ายุโรปน่ะก็กินแต่มันฝรั่งไม่ต้องใช้ช้อนหรอก ยกเว้นว่าจะใช้ช้อนกินซุปอย่างเดียวนั่นแหละ ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในสเปนน่ะเราก็กินข้าวโดยใช้แค่ส้อมนะ มันไม่ยากเลย คุณสามารถใช้มีดหั่นขนมปังแล้วก็ช่วยวางมันบนส้อมได้ด้วย แม้ว่าข้าวกับขนมปังอ่ะอาจจะดูแปลกๆไปบ้างก็ตาม แต่ว่าก็ใช้งานได้จริง คอมเมนต์ต่อมาก็มาแซวชาวต่างชาตินะครับ คนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแหละฉลาดที่สุดแล้ว ที่ใช้ช้อนกับส้อมในการกินข้าว ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงใช้ส้อมกินข้าวกัน คอมเมนต์ต่อมาก็มาเสริม อาหารไทยนะก็เสิร์ฟเป็นชิ้นเล็กๆเช่นเดียวกัน ไม่ต้องใช้มีดตัดเลย สังเกตด้วยว่าการใช้ช้อนตักอาหารเข้าปากนะมันก็จะง่ายกว่าการใช้ส้อมนะ แล้วก็จะไม่หยดเลอะเทอะอะไรด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็มาแซวเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยฉันก็จะใช้ช้อนตั้งแต่เห็นความคิดเห็นนี้แล้วแหละ หลังจากนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งก็เห็นด้วยเลยนะครับ นี่เราเข้าใกล้ความเป็นไทยอีกก้าวหนึ่งแล้วสินะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายแล้วนะครับ ฉันเคยใช้ส้อมมาโดยตลอดนะ และเมื่อกลับมาจากประเทศในเอเชียน่ะ ฉันก็พบว่าตัวเองนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ฮ่าฮ่าฮ่า และก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นเรื่องสักเท่าไหร่นะครับแหมไม่คิดว่าชาวต่างชาตินั้นจะสนใจเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย